สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาอีกแล้วค่ะ วัดลาดเป้งนะคะ จะมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนตามเดิมแล้วค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามยายวันก็สิเห็นตัวเลขอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เอาลงให้เบิ่งสองรอบสามรอบพี่น้องค่ะ เสี่ยงเซียมซีได้978ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมา ไหว้เพิ่นอีกทีหนึ่งมาขอโชคขอลาภให้แฟนคลับให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ก็เงียบๆขออนุญาตกลับกล้องเนาะค่ะเสียให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวไป บูชาดอกไม้แล้วก็จุดธูปไหว้ก่อน นะคะเนาะ อันนี้เป็นแม่ตะเคียนทองวัดลาดเป้งนะคะพี่น้องค่ะ พามาขอโชคขอลาภอีกรอบค่ะ อันนี้เป็นแม่ธรณี
ในช่วงนี้พระภิกษุสงฆ์และสามเณร ก็ได้เดินทางลงมาถึงที่ศาลาอเนกประสงค์ ที่ได้จัดทำเป็นการอุปสมบท ก็ พระเสด็จตอนนี้ก็เป็นพระสงฆ์นะ พระ สงฆ์เที่ยง
ทำไมเอาเยอะจัง เอาใหม่
หล่นลงมาแม่ให้เยอะจังเลยอ่ะ
เอาใหม่ขอใหม่ เอาสามตัว สามตัวตรงๆค่ะ
แม่ขอสามตัวตรงๆนะ
ขอปลดหนี้ปลดสินนะเจ้าค่ะ
ขอให้บดหนี้ปลดสินได้ ฟังเห็นแล้วนะ แม่
สี่กี่ตัว สี่เหรอ
ทำไมต้องได้แต่สี่ตัวทั้งนั้นเลย
เออ
นั่นไว้ด้วยนะถ่ายไว้ด้วยนะ
เป็นเจ้าภาพจุดธูปเทียนที่บูชาพระรัตนต
เสริมตรงโน้นก็ได้สี่ตัว สันไข่ก็ได้สี่ตัว
อันนี้เป็นขอนตะเคียนนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นศาลาที่เพิ่นสร้างใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่รถเครนยกเลยขึ้นบ่ได้ค่ะพี่น้อง มาสองเที่ยวแล้วขึ้นบ่ได้ค่ะ เสาที่เฮ็ดศาลาทุกต้นเนี่ยนะคะ เพิ่นเฮ็ดด้วยเสาตะเคียน ทำจากต้นตะเคียนทุกต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ และสามต้นที่อยู่ทางศาลาเนี่ย สามต้นที่อยู่ทางศาลาเนี่ยคือเพิ่นมีเสาตกน้ำมันอยู่สามต้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้เพิ่นกำลังใส่รถเครนยก ก็เลยขึ้นบ่ได้บ่สะดวกสิขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็อนุญาตให้ขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อนุญาตให้ไปถ่ายอนุญาตให้ไปไหว้พระอยู่เทิงหันอยู่ แต่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างมันบ่สะดวกเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้งวดหน้า เมื่อในวันหลังเดี๋ยวก็ จังไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาขออยู่ข้างล่างก่อนค่ะ นี่แม่ตะเคียนค่ะ เป็นตัวเองนะ แม่ตะเคียนองค์นี้ผู้งามผู้งามค่ะพี่น้องค่ะ วัดนี้เพิ่นห้ามร่างทรงมาเข้านะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มา ขอ แม่ตะเคียนโดยตรงแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเอาค่ะ เพิ่นบ่ให้แล้วอะ เพิ่นให้แค่นั้นล่ะ
แค่สองตัว
เสี่ยงเซียมซียามใดก็ ตกออกมาหมดเลยพี่น้อง
สองตัวพี่น้องอีกเท่านี้นะ
เสี่ยงสามเที่ยวแล้วค่ะ ขอท้ายนี้ นะ
ได้สี่โตได้สี่โตกับ สองโต ขอสามโตบ่ได้
ค่ะพอเสี่ยงยามใดก็เพิ่นหลุดออกมาเบิดกระบอกเลยค่ะพี่น้อง ขยาวอย่างนั้นก็หลุดออกหมด คือเพิ่นให้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบุญบารมีแม่ตะเคียน จนดลบันดาลให้ FC ให้เพื่อนๆ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชม ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโชคดีร่ำรวยถูกหวยค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิกลับกะ ฝากแฟนๆเนี่ยค่ะ
โอ้เดี๋ยว แฟนๆหนาเก่า
<laughs> เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยนะคะเป็นกำลังใจ <laughs> ตะล่อนตะล่อนตะล่อนหาหวยให้พี่น้อง
เมื่อยแล้วแฟนๆเลย แฟนๆแฟนคลับจนเมื่อย เมื่อย
จนเมื่อยแอแลแล้วค่ะ
จนเมื่อยแอแล่แล้วค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ มีขั้นเดียว อันนี้เป็นศาลาเพิ่นนะคะ ขออภัยหลายๆนะคะมื้อนี้บ่สะดวกพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนค่ะเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาสิขึ้นไปกะ บ่ปลอดภัยกับเฮาบ่ปลอดภัยกับเพิ่นเนาะค่ะ ไปละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ